เมื่อเราถอดหม้อน้ำออกมาจากรถเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้ไขควงแบน งัดคีบ ทุกคีบนะครับ ค่อยๆงัดคีบ ของหม้อน้ำไปนะครับ ค่อยๆทำนะครับ แล้วเราก็จะสามารถเอาฝาหม้อน้ำออกมาได้ จากนั้นเรา ไปลองเทสน้ำดูก่อนนะครับว่า มันตันเยอะไหมนะครับ เทสน้ำดูก่อนก็ได้ครับผมว่า ของผมนี่ ตันเยอะมากเลยครับ มีน้ำผ่านได้แค่ไม่กี่รูนะครับ ต่อมานะครับเราก็ เปิดน้ำไปด้วยแล้วก็ใช้เหล็ก แผ่นที่สำหรับแทง หม้อน้ำนะครับ เป็นเหล็กอะไรก็ได้นะครับ ของผมใช้เป็น สายเข็มขัดรัดเพลาขับนะครับ ก็มันมีความยาวพอประมาณพอดีนะครับ แล้วก็ เหนียวไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดง่าย หรือใครมี ก้านวัดน้ำมันเครื่องก็ได้นะครับ ที่ มีความยาวถึง ฝาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ ดันทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ให้ จนครบทุกรูนะครับ ก็ แทงรูไป เทสน้ำไปก็ได้นะครับ ว่ารูที่เรา แทงนั้นมัน ตันหรือยังนะครับ มันก็จะมีน้ำไหลผ่านออกมา เมื่อทำเสร็จแล้วก็ ทดสอบดูอีกทีนะครับ ว่าน้ำไหลผ่านขึ้นมาได้ทุกรูหรือไม่ ก็ของผมก็ผ่านนะครับ น้ำผ่านขึ้นมาได้ทุกรู ดีกว่าตอนแรกเยอะครับ เมื่อทำเสร็จแล้ว ต่อมาก็ ใส่โอลิงครับ เป็นขั้นตอนการประกอบ ใส่โอลิงก็ไม่ต้องทากาวนะ ก็ขัดให้ สะอาดนะครับ จะมีคราบสนิมติดที่โอลิง แล้วก็ที่ขอบฝาของหม้อน้ำ ก็ทำการขัดให้สะอาด คราบสนิมออกให้หมด แล้วก็ใส่โอลิง ประกอบฝา ประกอบฝาก็ทำการ ใช้คีมบีบ ตรงด้านข้างก่อนนะ ตรงขอบนะ เพื่อให้ ล็อกหม้อน้ำอยู่ใน ระยะสองฝั่ง ให้ไม่หลุดนะครับ ตอนเรา บีบ ด้านข้าง ก็ ขั้นตอนนี้ก็ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีค้อนหรือว่าไม้ก็ได้ มาเคาะขอบที่เราบีบเนี่ยให้ แนบสนิทนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดรอยรั่ว ค่อยๆแต่งขอบไปนะครับ ก่อนบีบ แต่งฟัน เสร็จแล้วก็ บีบยังไม่ต้องบีบแรงนะรอบแรกค่อยๆบีบ เพื่อให้ มันเข้าล็อกไปก่อน เข้าล็อก ทุกรูนะครับ บีบสลับฝั่งกันนะครับ 2-3 ฟัน สลับฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ จากนั้น ก็นำคีมล็อก หรือว่าคีมตัวใหญ่ๆนะครับ ย้ำให้แน่นอีกทีนึงนะครับ ให้พอประมาณนะครับ จากนั้นก็ทดสอบ เทสแรงดันดูนะครับว่ามีรอยรั่วไหม ให้ชัวร์ก่อนนำไปประกอบ เครื่องมือที่ใช้ก็จะมีคีมล็อก เหล็กแยงรู ไขควงแบน คีมปากแบน แล้วก็ค้อนอื่นๆตามสภาพหน้างานนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผิดถูกก็แนะนำกันได้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ